คุณชีส คุณชีส <laughs> ขอวิธีทำให้หายขอบตาดำหน่อยนะจ๊ะ ขอบตาดำขอบตาแดงโอ้ยไปโดนใครเนาะ นะโดนกำปั้นใครไม่ทราบเนาะ นะไปหาเขาบอกเฮ้ยอย่านอนดึกสิเนี่ยไปนอนสิ <laughs> ไอเราเนี่ย ทำงานเยอะๆไม่นอนได้ยิ่งดีเป็นบุคคลที่มีความพิเศษอยู่ในตัวเองอ่ะลุงกลับขั้วเลย <laughs> กลับขั้วโลก อาหน้าขอบตาดำใช่ไหมต้องการเขียวหรือแดงล่ะ <laughs> เอาเปลี่ยนเป็นดำจากดำเป็นเขียวดีไหม <laughs> ไม่ต้องยากครับผม น้ำครับท่าน เทเข้าไปแล้วล้างตาน้ำสะอาดที่บ้านท่านนั่นครับธรรมดา ให้มันตาฉ่ำเข้าไปนะฟังดีนะครับ ว่าแล้วก็สูดหายใจเข้าไปปืดกลั้นนานๆบรมนานสุดแสนนานกันแล้วกันนะ แล้วก็ขยันขยี้ตาเนี่ย หัวคิ้วนะขอบตาล่างขอบตาบนนะ นะเสร็จแล้วก็ยังไม่พอนะนี่พวก พวกเป็นฝ้าหน้าดำพวกนี้นะได้หมดครับผมท่านตามน้ำนะในจอก็ตามน้ำด้วยนะครับ รู้จักตามน้ำครับนะแค่นี้เองฮะทำไปเหมือนลิงเหมือนลุงทำให้ดูเนี่ยเหมือนก็ลิงกังเนี่ยลุงเนี่ยไหมลุงงอกลิงกัง เห็นไหม นั่นแหละครับแต่มีข้อแม้เบื้องต้นต้องสูดหายใจเข้าไปลึกๆให้มันเบิร์น คือให้มันทำงาน อะไรทำงาน ลมจะไปดันเลือดเลือดก็จะไปหาผิวหนังไปหาเซลล์ทุกๆผิวหนังโอเคไหมครับมันจะโฟลว์เองมันจะไหลเวียนเองครับขอให้ทำตามเสียงที่ลุงนำให้นะจ๊ะฟังแล้วเข้ารูนะเข้ารูหูนะจ๊ะ เป็นไงสุดยอดสแมนแตนมันครับมันจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง ผิวพรรณจะผ่องใสด้วยนะจ๊ะนอกจากจะเปลี่ยนจากตาดำเป็นตาสีชมพูแล้วโอเคไหมครับจบข่าวครับ
ทุกคำถามวิ่งไปที่